ฮัลโหลทุกคน วันนี้ เดินทางลำบากมากทีเดียวนะคะ เพื่อจะมาถึงที่นี่ค่ะ อ่า วังปลานะคะ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำ วังปลา <laughs> ที่อยู่ในศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะ คือในศูนย์น่ะใหญ่มากนะคะ กว่าอิงจะขับวนไปวนมาจนเจอวังปลานะคะ ก็นั่นแหละเราเป็นแบบมนุษย์ไม่อ่านป้ายอะเนาะ ก็มั่วอยู่แป๊บนึง <laughs> ไปไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรไป ก็มีปลาคาร์ฟอยู่บ่อข้างหน้านี้หน่อยนะคะ จริงๆปลาเยอะแต่ว่ามันตัวเล็กไง มีคนวางยาอาหารไว้ เราจะแอบโปรยหนึ่งแมตช์เฮ้ย ก็กินกันอยู่นะ ขออีกทีได้ไหม <laughs> อืมสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำวังปลาค่ะ อ่ะ มาดูกันว่าข้างในมีอะไร ลงชื่อเข้าชมแป๊บ เข้ามาข้างในก็จะเจอตู้ปลาแบบนี้ค่ะ โอ้เจอตู้ใหญ่แล้วโอ้อันนี้ก็น่าจะเป็นตู้ปลาใหญ่ของเขานะคะนี่ในนี้ก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นปลาน้ำจืดหรือเปล่าอันนี้ตู้ปลาใหญ่ คือถึงแม้ว่าจะเป็นตู้ปลาน้ำจืดนะคะ แต่ว่าให้ feel Little Mermaid มากๆ <laughs> ฝั่งนี้คือตัวใหญ่ ใหญ่มาก ก็จะมีตู้ของปลาเล็กๆแล้วก็จะมีตู้ปลาเล็กๆ พันไม้น้ำและปลาสวยงามแบบนี้ค่ะประเด็นก็คือในนี้ไม่มีแอร์ทุกคน <laughs> ร้อน โอ้นี่ก็ตู้ใหญ่นี่ มาใกล้มาก มาใกล้ๆ
โอ้
อืม
ปลาพวกนี้ไม่มีออกซิเจนมันก็ว่ายไว อืมที่ฝูงตกไงมันหนีระดับ
ไม่ใช่ไงที่หนูไล่จับมัน
เออปลากระเบนยังไม่เห็นเลย
หนูก็เรียนหูมันอ่ะ หนูหันไปมัน
เชื่อว่าทุกคนมองหาปลากระเบนในตู้นี้ ทุกคนพยายามหาแต่ไม่มีใครหาเจอ แก๊งเผือกมาอยู่ตรงนี้เยอะนะคะ ว่ายมาเข้ากล้อง ตัวใหญ่นะคะ ก็เหมือนว่าเดินวนๆขึ้นมา แล้วก็บนเรื่อยๆ แต่อยากรู้ว่ามีริมบ่อให้ชะโงกดูไหม ไม่น่ามี ค่ะ และสำหรับที่นี่นะคะ ก็เดินจนทั่วแล้วนะคะ เอาจริงๆ อยากจะเดินชิลๆนะ ก็จะได้สักครึ่งชั่วโมง แต่ว่าด้วยความที่ข้างในมันไม่มีแอร์นะคะ ทุกคนก็เลยแบบรีบดูรีบเดินอะไรแบบเนี้ย แล้วก็หลักๆก็คือจะมีตู้ปลาใหญ่นะคะ ประมาณ สองสาม ตู้เนาะ ทีเนี้ยเหมือนเคยมีแบบส่วนที่เป็นโชว์ แล้วก็ให้จับปลาได้ แต่ว่าปิดปรับปรุง คราวนี้มันก็เลยอาจจะหมดสนุกไปหน่อยนะคะ แต่ใดๆก็คือที่นี่เข้าฟรีนะคะ แต่ขับรถมา <laughs> ชั่วโมงครึ่ง เพื่อมาเดิน ยี่สิบ นาทีอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับรีวิวสถานที่นะคะ สถาน สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำ อ่า วังปลาในศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะ สำหรับอิงนะคะ คะแนนอิงก็จะให้ แปด เต็ม สิบ ละกันค่ะ เพราะว่า อ่า เข้าฟรีนะคะ แต่ติดว่าเดินทางมาไกลนิดนึงเนาะ แล้วก็ข้างในไม่มีแอร์นะคะ อ่า จริงๆ ถ้าใครที่ plan มาอิงคิดว่า อ่า น่าจะต้องมาเที่ยวอย่างอื่นในละแวกนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเข้ามาก็แอบลึกเหมือนกันนะคะ แล้วก็แต่ว่าถ้าใครที่ เอ่อ เนี่ยสายเที่ยวสวนสัตว์เที่ยว aquarium เหมือนอิงอย่างเงี้ย ก็ควรจะต้องแวะมาดูสักครั้งหนึ่งนะคะ เสียดายที่จริงๆที่เนี่ยมีสวนนก แต่สวนนกก็ปิดไปแล้วนะคะ ก็ตามนั้นนะคะ วังปลาในศูนย์ศิลปาชีพบางไทรค่ะ ใครอยากมาเที่ยวก็มาตามรอยได้นะคะ และอันนี้ก็คือสวนนกนะคะ ซึ่งตอนนี้ปิดไปแล้วเสียดายมากๆ ฮัลโหลทุกคน อิงอยู่ในอพวช ที่คลองห้านะคะ แล้ววันนี้อิงจะเลือกมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาค่ะ เฮ้ย ไดโนเสาร์ ตกใจ ไปดูร้านนี้กันก่อนดีกว่าไป Prehistoric ก็คือแบบเป็น park ของยุคก่อนประวัติศาสตร์ อ๋อ อันนี้เป็นไดโนเสาร์สัญชาติไทยนะคะ อันนี้คือที่เจอที่ไทย โอ้ ทำถึงตัวใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้นไม้บัง ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง จุปปี้ คอมซ็อกนาทัส อันนี้คือช้างสี่งาค่ะ และอันนี้คือ ช้างงาจอบ มีจระเข้ จระเข้โบราณเขาบอก เสือเขี้ยวดาบ อันนี้อะไร วานบรูด้า เข้าทางไหนอะ เข้าทางนี้ โอเค นี่ทางเข้า อัตโนมัติไหม โอเค
หรือที่เรียกว่า บิ๊กแบง เป็นการของอนุภาคจำนวนมากกระจัดกระจายออกมา
ตอนนี้อิงเข้ามาข้างในพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะคะ มีค่าตั๋ว หนึ่งร้อย บาทนะคะ แต่ว่าซื้อแล้วเข้าได้ทั้งหมด สาม พิพิธภัณฑ์ แต่วันนี้คงจะดูที่นี่ที่เดียว <laughs> ไปค่ะ อาร์คิออปเทอริก ตัวนี้ตัวดังเลยนะคะ ฟอสซิล อันนี้ก็คือเข้าไปดูหอยทากได้ <laughs> ก็คือพูดเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพเนาะ อืม เวลาเจอตู้อะไรแบบนี้เราก็จะชอบอยู่ดี <laughs> อืมเพิ่งเคยได้ยินชื่อตัวนี้สยามแรปเตอร์ซูรัตติ อันนี้เป็นรูปปั้นจำลองหมอบุญส่งเลขากุลค่ะ อันนี้คือเขาวิลเดอบีส ก็คือตัวที่เหยียบมูฟาซ่านะคะ อันนี้เขาบอกว่าชื่อเจมบอก อืม อันนี้ใช่เขาสมันไหม หาดูยากมากๆ มูส เขากวางมูสใหญ่มากๆ อันนี้ก็เขาสมันอีกอันนึงนะคะ กวางเรนเดียร์อันนี้ ก็ดูข้างในหมดแล้วนะคะ กับพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะคะ โดยรวมข้างในมีแอร์ <laughs> เย็นสบายเนาะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ แต่เป็นเรื่องของธรรมชาติเลยแหละ ตั้งแต่ยุคเก่ายุคใหม่อะไรเงี้ยนะ ก็เล่าถึงสิ่งมีชีวิตทีเนี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เจาะเป็นเรื่องๆ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของสิ่งมีชีวิตเป็นหลักใช่ไหม ก็เลยทำให้แบบเออ มันก็เล่าทุกอย่างอะเนาะ ทั้งกระดูก ทั้ง สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์อะไร คือทุกอย่างหลากหลายเล่าหมดนะคะ อ่า สำหรับรีวิวสถานที่นะคะ เต็มสิบ อิงก็จะให้แปดนะคะ เพราะว่ามีแอร์ด้วยอะไรด้วยเนาะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยอธิบายให้ข้อมูลนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้อะไรเราก็สอบถามได้เนาะ แล้วก็ อ่า เบื้องต้นก็ข้างในก็จุดแสดงต่างๆก็สะดวกสบายนะคะ แล้วก็อิงอะประทับใจโซนที่เป็น นิทรรศการโชว์เขาสัตว์ของคุณหมอบุญส่งเลขากุลเป็นพิเศษเนาะ ปลุกความรักสัตว์ป่าในตัวคุณอีกแล้วนะคะ ก็ใครที่ผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็แวะมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่ มีความคิดว่าไหนๆก็มาแล้วนะคะ ก็เลยเดินดูครบหมดทั้งสามพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่ซื้อตั๋วมา ก็คือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ แล้วก็พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ทั้งสามอันนะคะ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ใหญ่ที่สุดนะคะ มีตั้งหกชั้นเนาะ เดินกันให้แบบ เนื้อหาเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ก็แบ่งได้เป็นหลายเรื่องหลาย section นะคะ ก็เป็นจุดที่ใหญ่มากนะคะ ส่วนอันที่สอง ก็คือพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศก็พูดเรื่องของการสื่อสาร พูดเรื่องของดาวเทียมโทรศัพท์ ถูกใจเด็กนิเทศมากนะคะ พูดถึงทุกเรื่องที่เป็นเทคโนโลยีสื่อสารและสารสนเทศนะคะ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา ทั้งสามอันนะคะ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเล็กที่สุดนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับชีวภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เราชอบเนาะ อิงก็เลย ใจอะพุ่งมาที่นี่ก่อนนะคะ แต่ว่าก็ดีที่ได้แวะดูอีกสองที่เพิ่มเติมจะได้เห็นความแตกต่างเนาะส่วน พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเนี่ย จะมีความ เก้าสิบ นิดนึงอ่าเนื้อหาข้างในจะแบบดูเป็นยุค เก้าสิบ ดูเป็นแบบอ่าโบราณโบราณเนาะเพราะว่าพูดถึงเรื่องของชีวะ แต่พอเข้าไปพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ สี่จุดศูนย์ ที่สุดไฮเทค ว้าวสุด อัปเดตสุด นะคะ ทุกอย่างแบบอัปเดตที่สุดในทั้งหมดตามพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ก็ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เล่าเรื่องราวได้ครบ ครบองค์ว่าวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้างก็คือตามนั้นค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทัวร์สามที่ในเมื่ออิงไม่ได้ถ่ายอีกสองที่ให้ดูก็ไม่เป็นไรเพราะใจอะตั้งใจจะมาดูแต่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาก็ใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ ที่อพวชคลองห้าค่ะ เย้